วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ตื่นเต้นค่ะ เหมือนแบบว่าทุกครั้งที่ได้มาดูอะไรเงี้ยจะนึกถึงตัวเองตอนเป็นผู้เข้าประกวด แล้วก็เป็นสถานที่เดียวกับที่เราแบบว่าตอนเป็นผู้เข้าประกวดมาเดินด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆค่ะ
อืม เห็นผลงานน้องๆทั้งสองจังหวัดเป็นไงบ้าง
จริงๆก็ดีนะคะ รู้สึกว่าแบบ หลายๆคนก็ทำให้เราว้าวทั้งที่ไม่ได้เป็นตัวเต็งด้วย แล้วก็วันนี้ก็แอบนิดนึงที่เห็นแบบตัวเต็งเขากดดัน
อืม
ก็เลยทำให้เหมือนมีความแบบแผ่วลงไปบ้าง
อ่า อืมในฐานะที่วันนี้เรามานั่งเป็นคณะกรรมการเลือกยากไหมอิงฟ้าวันนี้
หนูว่าวันนี้ไม่ยาก ถ้าเอาแค่วันนี้นะ เพราะว่ามันชัดมากเลยว่าใครโดดเด่นขึ้นมา
อืม อืม
หรือว่าใคร drop ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะชาลอตแล้ว
ถ้าเราพูดได้ไหมพี่ฟ้าว่าใคร
เออพูดได้ไหมพี่ฟ้าพูดได้ไหม
พูดได้ไหม
พูดได้ไหม
ว่าเลยนะคะ
ว่าใครที่เรา
ว่าใคร
อ๋อโอ้โห
กำลังมองไว้ <laughs> ชัดๆคนละจังหวัด
คือจริงๆจริงๆหนูก็มีในใจ แต่ วันนี้เขาทำได้ไม่เต็มที่100%
อ่า
ใช่ใช
แสดงว่ามี่มามืดที่รู้สึกว่า
ดีกว่า
เจิดจรัสกว่า
จริงๆเขาก็เป็นบุคคลที่เรามองเขาตั้งแต่ตอนที่หนูรู้สึกว่าเขายังแทบจะไม่ค่อยมีแฟนคลับยังไม่ค่อยมีกระแสจนเห็นผลงานเขาว่าเขาไฟท์ด้วยตัวเองจริงๆทำกระแสเลี้ยงกระแสตัวเองมาจนนะตอนเนี้ยเรานั่งอยู่เราก็ภูมิใจแทนว่าเฮ้ย
อืม
มีแฟนคลับตะโกนชื่อเขามีนู่นนี่นั่นแบบว่าดูแบบมีกระแส ด้วยการพัฒนาด้วยตัวเขาเองแต่วันนี้แอบเห็นความกังวลของเขาเล็กๆใช่ก็จะเป็น
อืม อืม
ไม่พูดชื่อดีกว่า
อย่าเลยอย่าเลย
เอา
อ่ะไม่งั้นให้ชาลอตพูดชาลอตดีกว่า
เอาชาลอตเอาชาลอตให้ชาลอตพูดอ่ะ
ลงหนูอีกแล้ว
เอา
<laughs> ค่ะก็
อ่ะเป็นยังไงวันนี้
ตื่นเต้นค่ะวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มางานมิสแกรนด์เพราะว่าเขาจะมีธีมใหม่ๆมาตลอดอย่างเช่นวันนี้คือธีมอวตาร
อ่า อวตารซึ่งเราก็ผิดธีม
เราเป็นอวตารยังไง
ไม่ได้ผิด
เราเป็นอวตารยังไง
เรา
<laughs>
ตอนที่เรามาตรงไหน
พูดไปความจริงอ่ะ
มัน ก็ ตารางงานมันแน่นแล้วเราก็เห็นเพราะว่าเอาอะเราก็เลยเรียกว่าอวกาศ
เออ เอาว่าอะไร
<laughs> เราก็เลยแต่งมาเป็นแบบ UFO เลยอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วในอวตารมันถ้าจำไม่ผิดอะภาคแรกมันเหมือนจะมีนะ
<laughs> มัน เอ อ เออนอกโลกอ่ะได้อยู่ได้อยู่
เออ
มีแหละมีแหละ
เป็นดาวอื่น
นี่แหละ
มันก็นอกโลกดาวอื่นนะเอออวตารก็ดาวอื่นนี่ก็มาอีกดาวหนึ่งไงก็จะมาขโมยอัญมณีของเขาเรียกอะไรนะ
เออเออเออ เออ
ราชินี
ราชินีของอวตารเนี่ยมี story นะเห็นไหม
โอ้ยเราแต่งเรื่องเก่งเหมือนกันนะ
อ่านบทมาแล้วใช่ไหม
เออ อ่านบทมาแล้วใช่ไหม
<laughs>
คิดไปแล้ว
เออ
คิดมาแล้วคิดมาแล้วเพราะว่าต้องโดนถามแน่ว่าทำไมถึงแต่งตัวนี้
อ๋อแสดงว่าเราก็รู้ตั้งแต่ตอนที่ก้าวจากบ้านแล้ว
คือเราอะจองชุดไว้แล้วว่าอวกาศแล้วพอเรามาดูอีกทีนึง
อวตาร
อ้าวอวตารทำไงดีล่ะก็เลยโอเคไม่เป็นไร
วันนี้ชาเราเห็นน้องๆเป็นยังไงบ้าง
วันนี้น้องๆเดินดีค่ะวันนี้พี่ฟ้าบอกว่าแบบอาจจะเห็นความกังวลเล็กๆในสายตาของแบบตัวเต็งหรือว่าบางคนที่แบบว่าเขาไม่ได้ คือเหมือนไม่ได้มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆอยากให้ทิ้งตรงนี้ไปแล้วก็แบบ
อืม
enjoy กับมันดีกว่าทุกรอบเลยไม่ใช่แค่รอบนี้หมายถึงว่ารอบอื่นๆจนถึง final ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบมั่นใจในตัวเองแล้วก็ inner มันจะออกมาเองค่ะ
อ่ะ
ให้ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหน่อย
ให้ฝากกำลังใจน้องๆ
ให้น้องหรือว่าให้น้องแนะแนวว่าถ้าต้องขึ้นเวทีใหญ่จริงๆแล้วมันต้องยังไงเพื่อที่แบบว่าคะแนนมันตีกลับมา
เออ
หนูว่าหลักๆ น่าจะเป็นเพราะว่าความกดดัน น้องๆ ทุกคนน่าจะมีความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นไอ้ซึ่งความตื่นเต้นเนี่ยตัวหนูเองก็ยังบางทีก็ยังควบคุมไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะด้วยแบบบางทีบรรยากาศมันพาไป แต่ท้ายที่สุดก็คือตื่นเต้นได้ แต่ขอให้มีความสุขกับเวลากับสิ่งที่เราทำเสมอ เวลาน้องๆ จะเดินออกมา ก็ขอให้น้องๆ คิดว่า วันนี้เราจะทำออกมาชนะใจใครหรือเปล่า ไม่รู้ช่างมันไม่เป็นไรแต่เอาชนะใจตัวเองให้ได้ แล้วเราจะได้แบบไม่มานั่งเสียดายว่าเฮ้ยรู้งี้หมุนดีกว่า รู้งี้แบบยิ้มแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับรอบต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ รอดูค่ะว่าใครจะได้เป็น Miss Grand กรุงเทพมหานคร แล้วก็สระบุรีในปี 2024 ค่ะ
ชาล็อตให้กำลังใจน้อง
อ่ะชาลอต
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะน้องๆทุกจังหวัดเลย แล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลแบบปล่อยจอยคิดซะว่าเรามา เขาเรียกว่ามาบางคนมาประสบการณ์เนาะบางคนก็มาแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยคนที่จริงจังเลยก็อยากจะให้แบบว่าลดความเป็นแบบเขาเรียกว่าไง
กดดัน
ความกดดันลงอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ๆชาล็อต
ชาลอตบ้าน
ล่าสุด ทำบุญขึ้น
บ้าน
บ้านใหม่
บ้านใหม่
ยินดีด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
มันจริงใช่ไหม
เอ้า
ค่ะ
ไม่มันจริงใช่ไหมกับราคาที่แบบโอ้ที่เขาเรื่องลือกันมา
กับราคา
ราคาอันไหน
ราคาบ้าน
สามล้าน
บ้าน
30 31
31
อืม
จริงๆ ราคา 31 ล้าน
อืม
แต่ว่ามีส่วนลดก็ลดมาได้แบบเยอะอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นบ้านที่โดนตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่แบบลากกระเป๋าเข้า แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่ม บ้านมันไม่จบจริงๆนะ เพราะว่าแบบเหมือนที่คุยกับพี่ฟ้าอะไรเงี้ย
เออ
มันจะมี interior นู่นนี่นั่นเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีมาเพิ่มแล้วแต่ว่างบมันก็เกินไปนิดนึงอะไรแต่ก็กัดฟันสู้คิดว่ายังไง ชอบทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้คือ31บวกบวกไปแล้ว 31 บวกบวก
โอ้โหแล้วลูก
เป็น25บวกบวกดีกว่า
อ๋อ
อ๋
คือลดมา
ใช่
อ
แล้วก็เลยแต่ก็บวกครับเตรียมไว้เท่าไหร่ถ้าต้องภายในตกแต่ง
คิด โหจริงๆภายในตกแต่งคือเขาทำมาให้หมดแล้วอะค่ะแล้วก็จะมีบางแค่บางจุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้ คือตอนนี้ถ้ามันเกินงบก็แค่ไม่ทำก็แค่รอก่อนอะไรเงี้ย <laughs> ก็รอให้มีเงินก่อนแล้วก็รอโปะบ้านพยายามคิดว่าจะโปะให้หมดภายใน5 ปีค่ะ ใช่
และในบ้านที่อันไหนที่ถูกใจเราที่สุดรู้สึกว่ามันต้องรีบมีแล้วมันต้องของมันต้องมี
ก็มีคุยกับพี่ฟ้าว่าเอออยากมีบ้านเนาะอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าใช่ถ้าตัดสินใจได้ก็คือก็ซื้อเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดูดีๆนะเพราะว่าบ้านเนี่ยมันจะขึ้นทุกปีอีกอย่างซื้อไปมันก็ไม่ได้ขาดทุนก็เรามีแต่ได้อะไรเงี้ยก็พื้นที่ที่เราอยู่ก็ทำเลมันก็ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ปรึกษาเขาก่อน
ตัดสินใจนานไหมที่เลือกที่จะ
อุ้ย ไม่นานเลยหลังนี้คือขึ้นไปชั้นสองเห็นโซนปาร์ตี้ปุ๊บเอาเลยเนี่ย
เฮ้ย ซื้อเพราะโซนปาร์ตี้เหรอ
คือชอบเพราะโซนนั้นเลย
คือมันเข้าไปแล้วมันโล่งมันแบบมันสบายอะไรเงี้ยมันดู homey เราก็เลยแบบโอเคไม่อยากดูที่อื่นแล้วถ้าแบบชอบที่นี่ก็คือที่นี่เลยแล้วก็โชคดีที่เขาปล่อยบ้านตัวอย่างพอดีก็เลยซื้อ
อย่าง 5ปีนี้เราเตรียมตัวขนาดไหนในการที่จะโปะให้มันหมดต้องทำงานมากแค่ไหนต้องกะไหมว่าปีนี้เราต้องได้เท่าไหร่
ชาลอตตอนนี้มี
ยังไม่ได้คิดเลยอะแต่ว่ากะว่าจะโปะปีละแบบสัก5 ล้านให้มันครบอะ ปีละห้าแล้วก็ทำงานไปด้วยเรื่อยๆอะค่ะก็ถ้าไม่ได้ตามเป้าก็ไม่เป็นไรเพราะเขาก็มีเวลาผ่อนของเขาอยู่เราไม่ได้ซื้อสดอยู่แล้วก็ ขยันทำงานให้มากขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่า <laughs> จ้างหนูได้นะคะ
ขายงานแล้วเหรอ
จ้างหนูนะนะคะ
ใครอ่ะ
ช่วยหนูด้วย
ช่วยด้วย
ชาลอตตอนนี้มีอะไรที่แบบว่าอยากเป็นพิเศษที่อยากได้ของเข้ามาในบ้านบ้าง
เอ้ยจริงๆพูดได้ไหมเนี่ย
ได้สินี่ไงอยู่
อุ้ยจะพูดแล้ว
เผื่อ
ข้างๆเลยคนข้างๆรอฟัง
เออ
อ่ะขอยังขอ
อยู่เนี่ย
เขย่าแขน
ยัง
เอ
เขย่า
คนข้างๆรอ
อ
แขนเร็ว
ฟังอยู่เลยเออ
เผื่อแบบเผื่อใครดูอยู่เหมือนสปอนเนาะก็
เออ
มีตู้เย็นนะคะที่ยังไม่มี เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแล้วก็เตียงนอนนุ่มๆแล้วก็ไมโครเวฟนะคะ
เออ อ่า เออ อ่ะตรงๆเลยอยากขออะไรพี่ฟ้าจ๊ะ
เออ
เขย่าแขนเร็วเขย่าแขนเร็ว
พี่ฟ้าก็เดินตั้งแต่31 ล้านแล้ว
วันนั้นพี่ฟ้าไม่ได้ไปร่วมขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมคะ
เขาติดงานแต่เขาวิดีโอคอลมา
แต่วิดีโอคอลมา
แล้วพี่ฟ้าเอาอะไรจะขึ้นบ้านใหม่น้อง
คือจริงๆยังไม่ได้ไปเห็นของจริงเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้าจะ
เอาเตียงนุ่มๆ
อ๋อให้รับผิดชอบเป็นบุคคลเลย
ยังไม่ได้ไปเพราะว่าวันที่น้องขึ้นบ้านใหม่เราก็ติดงานเวิร์กช็อปละครอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีวิดีโอคอลไปบ้างเพราะเราแบบบอกไปแล้วคุยกันไปแล้วว่าแบบว่าเออถ้าไม่ได้ไปจะวิดีโอคอลไปอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้เขาก็เห็นว่าแบบว่า เขาก็เป็นคนที่เหมือนแบบไอ้นี่เหมือนกันเพราะตอนแรกคุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวจะจริงๆอยากให้ซื้อบ้านนะเพราะว่า จริงๆในการใช้ชีวิตของเราตอนเนี้ย มันก็ต้องการความแบบ private ด้วยเพราะว่าการอยู่คอนโดบางทีเนี่ยเราก็โดนแบบ สาดแสงบ้างคุกคามบ้างแล้วบางทีมัน control ยากเพราะมันเหมือนบางทีมันก็เป็นพื้นที่แบบสาธารณะอะไรเงี้ยถ้าอยู่เป็นบ้านมันจะได้แบบว่า happy แล้วก็ ในเพราะว่าในการทำงานเราค่อนข้างที่จะเครียดกันอยู่แล้วจะได้ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้ได้ยินที่ชาลอตเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าเขาอยากได้
แล้วอย่างของชาลอตมันมีมา
เตียง
ที่นอน
เตียงอ่ะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เตียง เตียงนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องขอบคุณพี่ฟ้านะที่แบบ
เออ
อ้าวขอบคุณแล้วแสดงว่าพี่ฟ้าจะซื้อให้เหรอ
ว่าเหมือน ไม่ใช่หมายถึงว่า
ที่แนะนำบ้าน
เขาเป็นคนแบบเป็นคนให้คำปรึกษาเราไงไม่งั้นเราก็แบบอาจจะไม่ได้คิดณจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าเออหนูแบบตอนนี้เราก็เป็นอะไรนะดาราแล้วเนาะ
ชาลอตเดินบอกเออ
<laughs> เราควรจะมีบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเคงั้นก็ตัดสินใจ
อ่าอย่างพอด้วยราคา 31 ล้านหลายคนค่อนข้างตกใจแบบโอ้โห
ซื้อก็ปรึกษา
ว้าว
ก็เป็นหนี้อะค่ะ
เอา
ตรงๆเลยเหรอ
ก็ซื้อไปก็คือเป็นหนี้นั่นแหละแต่ว่าก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีทางให้เราแบบว่าไม่มีเงินอะ
เออ อ่า
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้ซื้อสด
เราทำ ไม่ได้ซื้อสดค่ะ
แล้ว
คุณพ่อยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเนี่ยพ่อปลายเดือนนี้เขามาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อค่ะแล้วก็ย้ายอยู่
อย่างเมื่อกี้พี่ฟ้าค่อนข้างห่วงว่าซาแซง
ใช่
ตรงนี้ความปลอดภัยของเราเป็นไง
ความปลอดภัยมันโอเคใช่ไหม
แจ้งทางรปภติดกล้องวงจรปิดทั้งหมด 16 ตัวไปเลยรอบบ้านนะล้อเล่นล้อเล่น
จริงเหรอ
<laughs> แจ้งรปภไว้แล้วก็มีกล้องวงจรปิดแล้วก็คิดว่า ไม่น่าจะมีใครตามไปได้เพราะว่ามันเป็น คือความปลอดภัยเนี่ยกว่าจะเข้าไปถึงตัวบ้านเนี่ยใช้เวลา
อืม
ค่อนข้างนานอยู่อะไรเงี้ยซึ่งรปภก็จะมีการโทรถามโทรเช็คก่อนว่าเออใช่คนนี้ไหมที่จะเข้ามาอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ให้เข้าก็จะมีความปลอดภัยตรงนี้เป็นแอปอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้นะวันนี้มันยังหนักหน่วงอยู่ไหมตั้งแต่ใหม่ๆที่เราได้ตำแหน่งมาทั้งคู่อะกับเรื่องซาแซง
มันก็มีมาเรื่อยๆอะค่ะ เพราะอย่าง คอนโดที่เราอยู่อะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบย้ายเปลี่ยนที่บ้างอะไรบ้าง เพราะว่าบางทีเรื่องของความปลอดภัยอะเอาจริงๆเราเรื่องของ มันมีหลากหลายคนเนาะเดี๋ยวนี้คนมันแบบมีเพราะว่า
ถึงเนื้อถึงตัวอย่างนี้อ่ะ
ของหนูที่คอนโดล่าสุดก็มีแบบนิติมาบอกว่าเอ้ยมีคนมารอเราด้านล่างอะไรเงี้ยพอเราลงมาปุ๊บเขาก็ตามเราแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออก็เลยมีโอกาสได้คุยกันก็บอกน้องว่า ถ้าเป็นไปได้คืออย่างน้อยอะเราเอาตังค์ที่เราผ่อนคอนโดอะมาผ่อนบ้านดีกว่า เพราะว่าในการกู้หรืออะไรเงี้ยรายจ่ายต่อเดือนมันก็เท่าๆกัน การเป็นอยู่เราก็ดีขึ้นด้วยและอย่างผ่อนไปมันก็เป็นของเราในอนาคต ก็เลยแบบตัดสินใจว่าแบบโอเคงั้นก็หาดูสถานที่หรือบ้านที่แบบจะได้เป็นทรัพย์สินของเราในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยอืม
ฟ้าจะซื้อบ้านติดแม่น้ำด้วยเหรอลูก
อ๋อ
เห็นบอกว่าอยากได้ริมแม่น้ำอะไรเงี้ยยังไง
เออ
คือหนูจะเป็นคนแบบค่อนข้างติดนิดนึงคือเรามีบ้านที่ซื้อในกรุงเทพแล้วแต่ว่าก็จะเป็นบ้านที่เหมือนหนูไม่ได้กะว่าจะไว้อยู่จนแบบว่ายาวตลอดชีวิตอะไรเงี้ยคืออยู่
ซื้อสองหลังเลยเหรอ
คือ
มันต้อง
ฮะ
เราต้องมีบ้างแล้วล่ะชาลอต
ไม่ไม่ไม่แบบว่าคืออยู่ในราคาที่เรารู้สึกว่า
โอ้ย
<laughs> แต่มันก็บานปลายอยู่ดีอะไรเงี้ยซึ่งกะไว้แบบในอนาคตมันขายได้แต่ว่าบ้านจริงๆที่หนูอยากไปใช้ชีวิตแบบปลดเกษียณตัวเองก็คือที่ต่างจังหวัดซึ่งเราก็แบบว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เป็นไปได้ก็อยากให้มันติดริมแม่น้ำ
อ๋ออันนี้คือวางแผนคือไว้ต่างจังหวัดหรือแม่น้ำ
ไว้
เป็นเรือนไทยไหม
ซึ่งก็ยังหาที่ไม่ได้ถ้ามีก็แนะนำได้ค่ะ
ทำไมเราถึงชอบแบบเปิดมาแล้วเห็นน้ำไหลอย่างนี้หรอ
แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบต้นไม้ชอบแม่น้ำอะไรเงี้ยอยู่แล้วใช่ใช่
ได้มองกลับมาอะไร
อิงฟ้า พี่ติ๋ว
อ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเข้าดราม่า
จะทำอะไร
อิงฟ้าถามถึงดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนที่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการไปร่วมงานที่เวียดนามเนาะแล้วทีนี้ก็คือเหมือนทางกองเราอะเนาะเขาก็เรียกว่าเหมือนแบบโปรโมทเรามากกว่าจนเกิดมีดราม่าขึ้นมาอันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ จริงๆก็หนูได้อ่านน้อยมากเลยช่วงนี้ค่อนข้างแบบวุ่นมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีแบบได้ดูเล็กน้อยเห็นถึงแบบบางทีก็จะเป็นข้อความของต่างชาติมากกว่าที่เขารู้สึกว่า กลัวว่าใครจะมีซีนมากกว่ากันซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการคุยกับทางกองแล้วว่าของเราเป็นเพียงแค่ศิลปินรับเชิญซึ่งในการที่เราจะไปเขาเรียกว่ามีซีนมากกว่าใครอันเนี้ยคือทุกคนอ่ะจะมี ซีนที่จะต้องแสดงอยู่แล้วในวันจริงอะไรเงี้ยรวมถึง Queen Bell เขาก็จะมีที่จะต้องอำลาตำแหน่งด้วย ซึ่งเราเป็นเหมือนแบบเป็น guest เป็นศิลปินในเครือของ MGI ที่ได้รับโอกาสให้มาโชว์เฉยๆแค่นั้นเอง ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึก ดราม่าอะไรกับข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอกระแสมันแรงมันหวั่นใจมากับการที่จะต้องไปขึ้นเวที
อ๋อไม่ไม่หนูรู้สึกหนูอาจจะด้วยว่าชินแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันโชว์จบมันก็จบอ่ะใช
เหมือนแฟน่นางงามก็ตีความหมายกันผิดด้วยเข้าใจว่าแบบว่าทางกองจะให้ซีนเราแต่คนเดียวอะไรอย่างนี้
ไม่หรอกหนูว่าต้องใจเย็นๆเพราะว่ายังตั้งเดือนหน้าเดี๋ยวมันจะต้องทยอยไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแค่การเปิดว่าเราคือศิลปินรับเชิญที่ได้โชว์ในรอบของ
ค่ะ
5 คนต้องย้ำว่า
อืม
5 คน คือจริงๆมันมีหลายรอบ มันมีทั้ง prelim มันมีทั้ง final มันมีทั้ง10 คน 5 คน ไหนจะแบบ 3 คนนู่นนี่นั่นมันมีอีกหลายรอบมากๆใจเย็นๆนิดหนึ่ง
แสดงว่าทุกคนก็มีโชว์เป็นของตัวเองในแต่ละคน
มีหนูเชื่อว่ามีอยู่แล้วใช่ค่ะ
แปลว่า มันอึดอัดหรือมันกดดันมากับการที่ทุกคนก็จะพุ่งเป้ามาที่อิงฟ้าอิงฟ้า
หนูไม่ได้กดดันในเรื่องของตรงนั้นมากกว่า แต่จะกดดันเล็ก ๆ ตรงที่ว่าในช่วงเนี้ยงานมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็โชว์มันก็ค่อนข้างที่จะท้าทายเท่าที่คุยกับครูอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าเราจะมีเวลาซ้อมน้อย และกลัวจะทำออกมาไม่ดีมากกว่าแค่นั้นเอง
อ่ะ อิงฟ้าขออีกนิดนึงล่าสุดได้มีการให้กำลังใจลิซ่าบ้างไหมที่น้องไม่ได้ไปประกวดเมทินแต่คอน
น้องดู happy นะหนูภายนอกอะดูเขา happy แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าภายในเป็นยังไง แต่ว่าก็เห็นเพื่อนๆปี 2023 อะไรเงี้ยคอยอยู่แล้วก็คอยให้กำลังใจ แต่ว่าล่าสุดที่หนูเจอน้องน้องก็เฮฮาพี่ฟ้าคือก็เราไม่เห็นความเครียดของน้องเขาเลยอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะบอกว่าบางอย่างมันก็มีเวลาของมัน ถ้ามันใช่หรือจะได้ไปมันก็ได้ไป แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ให้มองโลกในแง่ดีว่าโอเค มันอาจจะมีอะไรที่ปังปังกว่ารอเราอยู่ในข้างหน้าก็ได้ก็ในช่วงนี้ให้น้องพัฒนาตัวเองต่อไป
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ